สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หกนะคะ รายวิชาภาษาไทยของเรานะคะ สอนโดยคุณครูณัฐนรีพัฒน์โฉมศรีค่ะ มาค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราก็มาทำกิจกรรมนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนกันหน่อยแล้วค่ะอ่ะ กิจกรรมนะคะวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลองดูสิคะ ลองพินิจพิจารณาสิคะว่า ข้อใดเขียนผิดคะ เขียนผิด ระบบนิเวศในข้อใดเขียนผิดนะคะ ให้นักเรียนลองอ่าพินิจพิจารณานะคะ ติ๊กตอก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 อ่า ระบบนิเวศที่มีนอหนูกาลันนะคะ เขียนผิด ระบบนิเวศที่ถูกต้องนะคะ จะไม่มีตัวการันนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ เซ็นชื่อค่ะนักเรียนข้อใดเขียนผิดคะ ติ๊กตอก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 อ่า เซ็นชื่อนะคะ ข้อที่เขียนผิดนะคะ ก็คือคำว่าเซ็นที่มีตอเต่าการันนั่นเองนะคะ จะเขียนผิดนะคะ ส่วนเซ็นชื่อที่ถูกต้องนะคะ จะไม่มีตัวการันนั่นเองนะคะอ่ามีใครถูกบ้างไหมคะ ข้อนี้ อ่าไปดูกันที่ ข้อต่อไปดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ไปสนุกกันที่ข้อต่อไป แมลงสาบในข้อใดเขียนผิดคะ แมลงสาบอ่าสังเกตดูดีๆนะคะ สาบที่สะกดด้วยบอใบไม้กับสาบที่สะกดด้วยปอปา ข้อใดเขียนผิดคะอ่าคิดให้เร็วคิดให้ไวเลยนะคะ ติ๊กตอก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 อ่า มีใครถูกบ้างคะสาบที่สะกดด้วยปอปานะคะ เขียนผิด แมลงสาบที่ถูกต้องจะต้องสะกดด้วยตรงตามมาตราเลยนะคะ คือบอใบไม้นะคะ เขียนถูกนะ มีใครถูกบ้างคะข้อนี้ อ่าไปดูกันที่ข้อสุดท้ายดีกว่าค่ะ ข้อสุดท้ายของกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ รักสามเศร้าในข้อใดเขียนผิดคะ รักสามเศร้าเอามาดูนะ ข้อสังเกตเศร้าเออเศร้ามีแบบสองอย่างนะคะเออ ข้อใดคะเขียนผิดลองสังเกตสิคะอ่าติ๊กตอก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 อ่า ใครถูกต้องบ้างคะเศร้าอ่า ที่เศร้าฮือแบบนี้นะคะ เขียนผิดนะคะ เศร้าที่ถูกต้องจะต้องเป็นพยัญชนะต้นคือสอเสือนะคะ ใครถูกหมดสี่ข้อคะ ยกมือขึ้นสิคะอ่าใครถูกสามข้อคะผิดหนึ่งข้ออ่าหรือว่ามีใครถูกสองข้อคะ หรือว่ามีใครถูกแค่ข้อเดียวคะอ่าหรือว่าไม่มีใครถูกเลยสักข้อก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้เป็นความรู้ติดตัวนะคะ เพื่อที่นักเรียนนะคะ จะได้มีความรู้นะคะคำศัพท์นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เวลาเราเขียนนะคะคำศัพท์เราจะได้เขียนได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นำความหมายของคำศัพท์ หรือใช้ความหมายของคำศัพท์นั้นได้ถูกต้องกับบริบทข้อความด้วยนะคะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เกมนะคะก่อนนำเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องแผนภาพความคิดค่ะ แผนภาพความคิดนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะป หก แผนภาพความคิดคืออะไรอ่าวันนี้แหละค่ะ นักเรียนจะได้มารู้จักนะคะ ว่าแผนภาพความคิดเนี่ยมันคืออะไรเออชื่อแปลกๆเนาะแผนภาพความคิด แผนภาพความคิดนะคะ เป็นรูปแบบของการจัดข้อมูลค่ะ ความรู้ ความคิดให้เป็นระบบนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องทั้งหมดนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยอ่าพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ แผนภาพความคิดเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือ เป็นการจัดข้อมูลนะคะ ข้อมูลความรู้ความคิดต่างๆ ให้เป็นระบบนะคะอ่าเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเรื่องทั้งหมดอย่างชัดเจนไปต่อกันนะคะ ในสไลด์ต่อไปนะคะ แล้วเจ้าแผนภาพความคิดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรล่ะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็ช่วยบูรณาการความรู้เดิมกับความรู้ใหม่นะคะสองก็พัฒนาความคิดรวบยอดนะคะอ่าสามเน้นองค์ประกอบลำดับของเรื่องนะคะสี่พัฒนาการอ่านการเขียนการคิด ห้าช่วยในเรื่องของการอภิปรายนั่นเองนะคะ ก็มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ แผนภาพความคิดนักเรียนบางคนยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าเจ้าแผนภาพความคิดเนี่ยจริงๆแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ่ะเราลองไปดูนะคะ ไปดูรูปแบบของแผนภาพความคิดกันหน่อยดีกว่าค่ะ เผื่อนักเรียนนะคะจะอ๋อ ขึ้นมานะคะว่า เจ้าแผนภาพความคิดเนี่ยจริงๆแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เป็นไงคะ พอเห็นแล้วพอจะนึกออกไหมคะว่าเจ้าแผนภาพความคิดเนี่ยมันเหมือนอะไร มันเหมือนกับ mind mapping นั่นเองค่ะ แต่ในภาษาไทยของเรานะคะ จะไม่เรียก mind mapping เนาะ ในภาษาไทยของเราจะเรียกว่าเป็นแผนภาพความคิดนะคะสำหรับรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือเป็นแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะแบบเป็นใยแมงมุมเห็นไหมคะ จะมีข้อสังเกตให้นักเรียนสังเกตเลยนะคะ ตรงกลางสุดนะคะ จะเป็นหัวข้อใหญ่ แล้วก็จะโยงมานะคะ เป็นหัวข้อรองเห็นไหมคะ ธงไตรรงค์เป็นหัวข้อใหญ่ หัวข้อรองก็คือสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน หัวข้อย่อยของแต่ละหัวข้อรองก็คือสีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ อ่า เป็นไงคะ แบบนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม แต่แผนภาพความคิดก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลายรูปแบบเลยค่ะ ไปดูกันที่รูปแบบต่อไปนะคะ คือรูปแบบของ แบบเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ แผนภาพอันนี้นะคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้เนี่ย เป็นการเปรียบเทียบระหว่างทะเลกับน้ำตก เห็นไหมคะ อ่า ฝั่งทะเลเขาก็จะให้ข้อมูลของทะเลมาว่าทะเลเป็นน้ำเค็ม อยู่ที่ราบชายฝั่ง มีคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ฝั่งของน้ำตกนะคะ ก็จะให้ข้อมูลของน้ำตกว่าน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำจืด อยู่ท่ามกลางป่าเขา มีน้ำตก มีน้ำไหลตกลงมานะคะ จากแหล่งน้ำข้างบน แต่เห็นห่วงไหมคะ มันคล้องกัน ห่วงมันคล้องกัน อ่า เขาก็เอาความเหมือนนะคะ ของทั้งสองอย่างเนี่ย ของทั้งทะเลและน้ำตกเนี่ย ที่มันเหมือนกันมาใส่ตรงกลาง อ่า ทั้งทะเลและน้ำตกเป็นไงคะ ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นการ เปรียบเทียบนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ ถึงข้อแตกต่างและก็ข้อเหมือนของทั้งสองลักษณะนั่นเองนะคะ อ่ะ ไปต่อกันที่แผนภาพความคิดรูปแบบต่อไปนะคะ รูปแบบนี้นะคะ จะเป็นของรูปแบบโครงสร้างค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นี้นะคะ จะเป็นการนำเสนอนะคะ แบบแบบโครงสร้างประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะ อ่า นักเรียนก็ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็โยงมา อ่า แบบการดีดลักษณะนะคะ ที่ใช้การดีด ก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทอะไรบ้าง ซึ่ง จะเข้ กระปี่จับ พิณน้ำเต้า อ่า เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมคะ คือเครื่องดนตรีประเภทพวกนี้ค่ะ จะใช้วิธีการเล่นโดยการดีด อ่า ต่อไปนะคะ วิธีการเล่นแบบสีก็ได้แก่สะล้อ ซออู้ ซอด้วง ซอสามสาย ต่อมานะคะ วิธีการเล่นแบบการตีนะคะ ก็คือชิง ฉาบ ค้อง กลอง วิธีการเล่นโดยใช้การเป่า ก็มีขลุ่ย ปี แคน สัง นั่นเองค่ะ ถ้ามีอีกนักเรียนก็โยงต่อไปได้อีกเลยนะคะ นักเรียนต้องวางแผนถึงกระดาษที่นักเรียนใช้ด้วยนะคะ คำนึงถึงอ่าองค์ประกอบที่นักเรียนจะใช้ด้วยเนาะอ่าว่านักว่าเรื่องที่เราจะทำเนี่ยเราควรจะใช้รูปแบบไหนนะคะ ในการทำแผนภาพความคิดนะคะอ่าต่อมานะคะ รูปแบบต่อไปนะคะ เป็นแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได นักเรียนจะเห็นไหมคะ นี่เป็นลักษณะการขึ้นขั้นบันไดเลยนะคะอ่าอันนี้คือคนเนาะ ถ้าเวลาเราขึ้นขั้นบันไดเราก็ต้องขึ้นขั้นแรกก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆก้าวขึ้นไปขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ แบบนี้ใช่ไหมคะ เขาเลยจะต้องให้เป็นองค์ประกอบแรกสุดนะคะ อยู่ล่างสุดนั่นเอง ขั้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ มันก็จะยื่นมาก่อน ดังนั้นแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดเนี่ย นักเรียนต้องเรียบเรียงหัวข้อมันมาก่อนนะคะ อะไรมีก่อน อะไรมีหลังแบบนี้นะคะ อ่า เพราะว่ามันจะนำเสนอได้แค่เป็นหัวข้อหลักๆเท่านั้นเนาะ หัวข้อหลัก อ่า หัวข้อรอง หัวข้อต่อๆๆๆไปแบบนี้เนาะ จะไม่มีนิยมต่อมาอีกนะคะ แบบนี้นะคะ จะไม่นิยมนะคะ แผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดจะนิยมใช้ที่เป็นหัวข้อแค่แต่ละหัวข้อเท่านั้นนะคะ จะไม่นิยมใช้รองหรืออ่าโยงต่อต่อมานะคะ หัวข้อย่อยต่างๆนะคะ ให้นักเรียนวางแผนให้ดีนะคะ ถ้านักเรียนจะใช้แผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดเนาะ เรียบเรียงขั้นตอนให้ถูกว่าอะไรก่อน อะไรหลังนะคะ ไปจนถึงลำดับหัวข้อสุดท้ายนะคะอ่ะไปต่อในรูปแบบต่อไปนะคะ แผนภาพความคิดในรูปแบบต่อไปนะคะ คือแผนภาพความคิดแบบก้างปลาค่ะอ่าให้นักเรียนนะคะ มองว่ามันเป็นปลานะคะอ่าเป็นปลาเห็นไหมคะอ่าแต่เขานำเสนอแบบก้างปลาก็แน่นอนค่ะ มันก็จะต้องมีแต่ก้างนะคะอ่าจะไม่มีตัวปลาเนาะก้างเนี่ยนักเรียนนักเรียนจะสังเกตได้ว่าก้างปลามีเยอะไหมคะ เยอะเลยนะคะ มีเยอะเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีก้านสองก้านสามก้านเลยนะคะ มีแค่ก้านเดียวก็ได้นะคะอ๋อมีเสียงเอฟเฟกต์มาด้วยนะคะอ่าไม่เป็นไรเนาะได้ยินเสียงคุณครูนะคะเออนะคะอ่ะไม่จำเป็นจะต้องมีก้านสองก้านสามก้านนะคะ นักเรียนมีแค่หลายหลายก้านก็ได้นะคะ แต่นักเรียนต้องระบุหัวข้อให้ชัดเจนนะคะอ่าถ้าจะให้คุณครูแนะนำนะ ตัวหัวปลาตรงหัวปลาเนี่ยให้นักเรียนเป็นหัวข้อ หัวข้อใหญ่ไปเลยนะคะ แล้วก็หัวข้อย่อยโยงโยงโยงมาแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ มากยิ่งขึ้น หรือถ้ามันมีต่อไปอีกนะคะ ก็นักเรียนก็โยงมาได้อีกเนาะอ่าท้ายที่สุดแล้วนักเรียนก็ต้องออกแบบแผนภาพความคิดแบบก้างปลาเนี่ยให้มันเหมือนตัวปลานะ อย่าให้มันเหมือนตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแผนภาพความคิดแบบก้างปลานะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมีลักษณะนะคะ คล้ายกับรูปแบบแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะ เพราะว่าจะมีเห็นไหมคะ หัวข้อใหญ่นะคะ อยู่ตรงกลางบอระเพ็ดเนี่ยค่ะ โยงไปมีชื่อเรียกเรียกว่าอะไรบ้าง มีลักษณะนะคะอ่าลักษณะมีอะไรบ้างนะคะอ่าต่อมามีการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตก็มีอะไรบ้าง และสรรพคุณของบอระเพ็ดก็มีอะไรบ้าง แบบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอ่าใยแมงมุมนะคะอ่าที่เราที่คุณครูนำเสนอไปให้เมื่อตอนต้นนะคะ ไปดูกันนะคะ ในรูปแบบต่อไปนะคะอ่าอันนี้สวยไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นแผนภาพความคิดนะคะที่นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยนะคะ เขาจะค่อนข้างนะคะ ให้ความสำคัญกับการทำแผนภาพความคิดแบบนี้มากๆนะคะ เพราะว่านักวิจัยนะคะ เขาวิจัยมาว่าการใช้สีเนี่ย สีมีส่วนให้มีส่วนสนับสนุนและมีส่วนสำคัญในการจดจำเนื้อหานะคะ เห็นไหมคะ แล้วอ่าเมื่อเราใส่สีใส่ลูกเล่นใส่ภาพวาดอะไรไปก็แล้วแต่ค่ะ มันจะยิ่งกระตุ้นนะคะ ให้สมองเราอะจดจำเรื่องนั้นๆได้อย่างดีขึ้นนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีหัวข้อใหญ่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แต่เขาจะไม่ใช้ระบบก้อนเมฆหรือสี่เหลี่ยมอ่าเขาจะใช้วิธีการโยงเส้นแล้วก็เขียนนะคะ ข้อความนะคะ ลงบนเส้นอ่าเห็นไหมคะอ่าลองดูเลยนะคะ แล้วหัวข้อย่อยไหนนะคะ หัวข้อย่อยไหนสีอะไรเห็นไหมคะ เขาก็จะใช้สีนั้นตลอดเลย โยงเส้นนะคะ ไม่มีการแบบมาใช้ก้อนเมฆใช้สี่เหลี่ยมเลยนะคะ จะใช้ลักษณะนะคะของเรื่องที่กำลังจะกล่าวถึงนะคะ มาวาดแทนนั่นเองเนาะอ่าดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ หัวข้อย่อยคำว่าอุปกรณ์นี่เขาใช้สีแดงเขาก็ใช้สีแดงตลอดเลย แก่นแกนใช้สีเขียวก็จะสีเขียวนะคะ กิ่งแก้วใช้สีฟ้าสีน้ำเงินก็จะใช้สีนี้นะคะ กิ่งก้อยใช้สีส้มก็จะสีส้ม คำสีชมพูก็จะสีชมพูตลอดเลยนะคะ เส้นใช้สีม่วงก็จะใช้สีม่วงทั้งหมดเลยอ่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นการแบ่งนะคะ หัวข้อเรื่องของหัวข้อย่อยนั้นได้อย่างชัดเจนนะคะ ไปต่อกันที่รูปแบบต่อไปนะคะอ่าแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เขาถึงบอกว่าแผนภาพความคิดเนี่ยค่ะนักเรียน เขาไม่ได้จำกัดความเลยนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทำในรูปแบบนี้รูปแบบนี้ หรือไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะคะ ให้นักเรียนทำจำเป็นว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถออกแบบได้เลยค่ะ ว่านักเรียนจะทำแบบไหนนะคะ นักเรียนจะออกแบบแผนภาพความคิดหรือ mind map ของเราเนี่ยเป็นแบบไหน ดังตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูเห็นไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ เหมือนกิ่งไม้ใช่ไหมคะ อ่า แผ่เข้ามามีแต่กิ่งนะคะ แล้วก็มีผลเลยใช่ไหมคะ อ่า แต่เขาจะนำเสนอเป็นผลใบใหญ่นะคะ ผลลูกใหญ่ เป็นหัวข้อใหญ่ของเขานั่นเอง และผลเล็กนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อรองย่อยออกมา ฮะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ สามารถออกแบบได้เพราะมันไม่มีแบบตายตัว ไปดูนะคะ ต่อมา อ่ะ อันนี้ก็จะค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมคะ อ่า อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแผนภาพความคิดนะคะ ที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการช่วยออกแบบ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับต้นไม้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเลยนะคะ ลองกำหนดดูนะคะ อันไหนคือหัวข้อใหญ่ตรงนี้ อ่า เขาก็จะนิยมหัวข้อใหญ่อยู่ตรงกลาง หรือไม่ก็อยู่บนสุดนะคะ ให้นักเรียนออกแบบให้ชัดเจน หัวข้อใหญ่เนี่ยจะต้องมีความเด่นกว่าหัวข้อรองแล้วก็หัวข้อย่อยนะคะ ไม่ใช่หัวข้อใหญ่ก็เหมือนกันกับหัวข้อรองเลย เหมือนกันกับหัวข้อย่อยเลย อย่างนั้น ตัวเราหรือผู้อ่านจะแยกแยะหัวข้อได้ยังไงคะ ว่าแท้ที่จริงแล้ว เจ้าแผนภาพความคิดอันนี้เนี่ย กำลังสื่อถึงอะไร กำลังพูดถึงเรื่องอะไร เพราะว่าผู้อ่านหรือบางทีตัวเราเองอะยังเผลอยังลืมเลยนะคะ ว่าแผนภาพความคิดของเราอะมันคือหัวข้ออะไรแบบนี้ ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับหัวข้อนะคะ หัวข้อของแผนภาพความคิดด้วยต้องเด่นกว่าเพื่อนหน่อยเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบต่อไปนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ นักเรียนอาจจะออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่ก็ได้ แล้วก็โยงขึ้นไปนะคะ ก็ทำได้นะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ มีอีกก็ต่อไปอีกได้เลย แล้วแต่นักเรียนออกแบบนะคะ เห็นไหมคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยเนาะ อ่า เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่า ลองดูเลยนะ ว่า นักเรียนจะใช้กรอบไหนนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่นะคะ แต่ถ้านักเรียนใช้รูปแบบที่คุณครูนำเสนอให้เนี่ย ก็แน่นอนเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าเราควรจะใช้กรอบสีอะไรเป็นหัวข้อใหญ่คะ อ่า บางคนบอกสีแดงค่ะ สีเขียวค่ะ จริงๆแล้วเห็นไหมคะ สีเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงกลางกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะ มีแค่หัวข้อเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นเหมาะสุดนะคะ ก็คือสีเหลืองเนี่ยแหละที่จะเป็นหัวข้อใหญ่นะคะ อ่า ให้นักเรียนวางแผนให้ชัดเจน เพราะว่าถ้านักเรียนใช้หัวข้อสีแดงปุ๊บ หัวข้อสีแดงจะอยู่ในตำแหน่งที่เท่ากันกับหัวข้อสีเขียว ดังนั้นหัวข้อสีแดงจะชัดเจนไหมคะ ก็ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ก็จะมีหัวข้อสีเหลืองนี่แหละที่ชัดเจนกว่าเพื่อนเนาะ อ่า ดังนั้นนักเรียนต้องออกแบบต้องวางแผนนะคะ ในการ เขียนแผนภาพความคิดหรือ mind map ของเรานะคะ อันนี้ก็จะชัดเจนนะคะ อ่า เป็นรูปแบบลักษณะเป็นต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ อ่า นักเรียนคิดว่าจะ ใช้ตำแหน่งไหนนะคะ เป็นหัวข้อใหญ่ดีคะ อ่า ตำแหน่งบนเนี่ยค่ะเหมาะสุดเนาะอ่านักเรียนมีใครคิดเห็นเหมือนครูไหมคะ หรือตำแหน่งล่างก็ได้ เพราะอะไรถึงเป็นตำแหน่งบนกับตำแหน่งล่างนะคะ ที่เหมาะที่สุดคือ เพราะว่าบนเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่เหนือสุดเลยใช่ไหมคะ เขียนหัวข้ออะไรไปก็จะชัดเจนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่เหนือสุดอยู่เหนือลำต้น ต่อมากิ่งก้านสาขาก็จะแผ่เป็นอะไรไปอ่าแผ่เป็นอะไรไปนะคะ หรือจะอยู่ตำแหน่งล่าง อยู่ตำแหน่งล่างเลยชัดเจน เพราะไม่มีอะไรงอกออกจากตำแหน่งล่างนะคะ นอกจากเป็นลำต้นนะคะอ่าก็พูดโยงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ทำได้ให้นักเรียนออกแบบวางแผนเลยนะคะ ของนักเรียน หรือนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเป็นใช้เป็นแบบใยแมงมุม หรือเป็นแบบต้นไม้เป็นรูปสัตว์อื่นๆ นักเรียนก็ทำได้นะคะ แค่นักเรียนออกแบบแล้วก็ทำให้หัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยมีความชัดเจนนะคะ ตามลำดับขั้นตอนต่อไปนั่นเองเนาะอ่ารูปแบบของคุณครูนะคะ ก็นำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนนะคะ ลองไปดูลองไปทบทวนนะคะว่านักเรียนนะคะถนัดและมีความเหมาะนะคะ ที่จะใช้แผนภาพความคิดหรือ mind map แบบไหนนะคะ ถึงจะเหมาะกับตัวนักเรียนเองนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็อยากจะมีคำถามท้ายบทเรียนค่ะ ว่าแผนภาพความคิดเนี่ยค่ะ มันมีหลายรูปแบบก็จริงนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่ามันมีประโยชน์กับตัวนักเรียนไหมคะอ่ามีประโยชน์อย่างไร นักเรียนลองคิดสิคะ ติ๊กตอก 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 อืม มีประโยชน์อย่างไรนะ อ่า เพราะว่าคุณครูบอกไปแล้วนะคะ คุณครูเฉลยให้นะคะ แผนภาพความคิดนะคะ มีหลายรูปแบบ มันทำให้นักเรียนมีประโยชน์อย่างไร ก็เพื่อสรุปความ สรุปเรื่องนั้นๆนะคะ ที่นักเรียนอ่านออกมาเป็นรูปแบบการวางแผนภาพความคิดอย่างเป็นระบบนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนหัวข้อใหญ่ หัวข้อรอง หัวข้อย่อยแบบนี้ โดยที่เมื่อเราสรุปแผนภาพความคิดเสร็จแล้วเนี่ย หากเราไม่เข้าใจ เราก็กลับมาดูที่แผนภาพความคิดเราได้ ไม่ต้องเสียเวลาย้อนไปเปิดหนังสือดูเลยใช่ไหมคะ ว่าเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะ แบบนี้นี่เองค่ะ คือประโยชน์ของแผนภาพความคิดนั่นเองเนาะ ดังนั้นแผนภาพความคิดมีประโยชน์กับตัวเราไหมคะ มีใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเป็นอันนะคะ เข้าใจกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องแผนภาพความคิดนะคะ คุณครูก็มีการบ้านนะคะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ ไปทำแผนภาพความคิดนะคะ อ่า เรื่องคำสรรพนามนะคะ คุณครูขออนุญาตแก้ไขข้อความตรงนี้นะคะ เพราะว่า อ่า คุณครูให้นักเรียนนะคะ ไปเอาสมุดนะคะ สมุดภาษาไทยนะคะ อ่า ภาษาไทยที่ห้องพักครูบนโต๊ะทำงานคุณครูนะคะ มานะคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูเลยอยากจะให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดเรื่องคำสรรพนามเนี่ยค่ะ ใส่สมุดภาษาไทยนะคะ อ่า ให้ออกแบบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ว่านักเรียนจะใช้แนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามเราอยู่ป หก แล้วนะคะ งานเราต้องมีคุณภาพนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะสร้างอัลบั้มนะคะอ่าไว้ในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานนะคะ ใส่มาในอัลบั้มนะคะ อัลบั้มผลงานของเรานะคะ คุณครูจะสร้างไว้นะคะ ให้นักเรียนส่งผลงานนี้นะคะ หรือส่งการบ้านชิ้นนี้นะคะ ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบหก คุณครูจะตรวจให้แล้วก็จะเช็คการส่งงานให้นะคะ พอทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะอ่าเพราะว่าแผนภาพความคิดเนี่ยไม่ได้จำกัดนักเรียนเลยว่านักเรียนจะทำแบบไหน ดังนั้นนักเรียนสามารถออกแบบได้เลยว่านักเรียนจะเอาอย่างไหน จะวางแผนอย่างไร จะออกแบบอย่างไรนะคะ แต่สำคัญที่สุดนักเรียนต้องอ่านเรื่องนั้นก่อนให้เข้าใจ เพื่อที่จะได้เรียงลำดับนะคะ ให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะ อย่าลืม ไปทำการบ้านของเราด้วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ